ไฟฟ้าคือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตสมัยใหม่ ปัจจุบันนี้เราทราบกันดีว่าพลังงานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนเป็นความร้อนและแสงสว่าง ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้า เครื่องปิ้งขนมปัง หรือเครื่องชงกาแฟ ที่ใดที่มีความต้านทานไฟฟ้าก็จะทำความร้อนได้ ปรากฏการณ์นี้เป็นที่รู้จักกันมานานแล้วแต่ในสมัยก่อนนั้นไม่มีใครสามารถอธิบายที่มาของมันได้ ผู้ที่ทำสำเร็จก็คือชายคนหนึ่งซึ่งต้องพยายามอยู่หลายปีกว่าจะเป็นที่ยอมรับในฐานะนักวิทยาศาสตร์ เกออกซิโมนโอมเกิดที่เมืองเออร์ลานเกนใกล้นูเรมเบิร์กห่างภาคใต้ของเยอรมนี เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เป็นบุตรของช่างประจำมหาวิทยาลัย บิดาของเขาใช้เวลาว่างในการศึกษาฟิสิกส์และคณิตศาสตร์และได้ถ่ายทอดวิชาเหล่านี้ให้แก่บุตรชายคือเกอออกและมาติน ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้า เกอออกซิมอนโอมได้เข้าเรียนชั้นมัธยมหลังจากนั้นด้วยวัย สิบหก ปีเขาเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยประจำเมืองโดยศึกษาคณิตศาสตร์ฟิสิกส์และปรัชญา ช่วงเวลาขณะนั้นยากลำบากขณะที่เดินทัพผ่านปรัสเซียทหารของนโปเลียนได้ตั้งค่ายพักที่เมืองเออร์ลานเกน ปัญหาการเงินทำให้โอมต้องยุติการเรียนหลังเข้าเรียนเพียงหนึ่งปีและไปทำงานสอนหนังสือที่สวิตเซอร์แลนด์ ผ่านไปถึงหกปีเขาจึงกลับมาซึ่งตรงกับปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด และมุ่งเข้าเรียนปริญญาเอก ผู้บริหารมหาวิทยาลัยอนุญาตให้เขาได้รับปริญญาโดยไม่ต้องเขียนวิทยานิพนธ์ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นปัญหาเมื่อเขาสมัครเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ตอนแรกเขาได้งานสอนในโรงเรียนมัธยมใกล้เมืองแบมเบิร์กแต่เขาเล็งตำแหน่งที่สูงกว่านั้น ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด เขาได้เป็นอาจารย์ในวิทยาลัยเจสูตแห่งเมืองโคโลนที่มีชื่อเสียงด้านห้องทดลองฟิสิกส์ซึ่งมีเครื่องมือชั้นยอด อุปกรณ์มากมายรวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานซึ่งเพิ่งควบคุมได้ในขณะนั้นคือพลังงานไฟฟ้า ในยุคนั้นคณะกายกรรมเร่ร่อนรู้จักวิธีใช้มันแล้วแต่นักวิทยาศาสตร์ยังคงเฟ้นหาวิธีที่เหมาะสมในการควบคุมปรากฏการณ์และผลกระทบของมัน ในปี หนึ่งพันแปดร้อย นักฟิสิกส์ชาวอิตาเลียนคาร์ล อเลสซานโดร โวลตาได้ประดิษฐ์แบตเตอรี่ขึ้นซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่เราสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ก่อนสิ่งประดิษฐ์ของโวลต้านั้นไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่จะทำการวิจัยไฟฟ้า ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ตอนที่เกออร์กซิโมนโอมเริ่มการทดลองครั้งแรกในห้องทดลองฟิสิกส์ที่วิทยาลัยเจสูตนั้น นักวิทยาศาสตร์ตอนนั้นยังเชื่อว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าในแบตเตอรี่กับปริมาณไฟฟ้าที่ไหลผ่านลวดเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแยกกัน ตรงกันข้ามโอมเชื่อว่าสองสิ่งนี้เชื่อมโยงกันด้วยหลักการทางฟิสิกส์ข้อเดียวกัน ที่โคโลนเงินเดือนของเขาหมดไปกับห้องทดลองฟิสิกส์และเคมี เขาทุ่มเทให้การทดลองหลากสาขา เพื่อทดสอบสมมติฐานของเขาเขาปล่อยกระแสไฟฟ้าผ่านลวดโลหะหลายชนิด เขาวัดค่าการนำไฟฟ้าของโลหะเหล่านั้นโดยใช้เครื่องวัดกระแสไฟฟ้ายุคแรกซึ่งเข็มแม่เหล็กจะกระดิกมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของกระแสไฟฟ้า เขาทดลองทั้งลวดแบบหนาและบางทั้งลวดทองแดงเงินทองเหลืองและโลหะอื่นๆ ในตอนแรกเขาไม่สามารถพิสูจน์หาความเชื่อมโยงตามสมมติฐาน เหตุผลก็คือแหล่งพลังงานที่โอมใช้ก็คือโวลตาอิกพาย การทำงานของแบตเตอรี่ยุคบุกเบิกนี้ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเมื่อต่อเข้ากับลวดที่หนาเกินไป โอมต้องพัฒนาอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าของเขาเองเรียกว่าเทอร์โมคัปเปิลการทดลองจึงประสบผล อุปกรณ์นี้ประกอบด้วยโลหะทรงเกือกม้า มีแท่งทองแดงเชื่อมระหว่างปลายทั้งสอง แต่กระแสไฟฟ้าจะไหลก็ต่อเมื่อปลายหนึ่งของเกือกม้าได้รับความเย็นจากน้ำแข็ง และอีกปลายหนึ่ง จุ่มลงในน้ำร้อน นี่เป็นเพราะอิเล็กตรอนในโลหะร้อนจะมีพลังงานสูงกว่าในโลหะเย็น มันเคลื่อนที่เร็วกว่าและพยายามสร้างสมดุลทางพลังงานโดยการไหลไปทางด้านที่เย็น ตราบเท่าที่มีความต่างทางอุณหภูมิก็จะเกิดกระแสไฟฟ้า ด้วยวิธีนี้โอมผู้สร้างอุปกรณ์นี้ก็ได้สร้างเงื่อนไขมาตรฐานของงานวิจัยของเขา และสิ่งที่เขาสันนิษฐานก็เป็นจริง กระแสไฟฟ้าไหลผ่านลวดหนามากกว่าลวดบางและลวดสั้นจะนำไฟฟ้าได้มากกว่าลวดยาว นอกจากนี้เขายังค้นพบเพิ่มเติมโลหะแต่ละชนิดนำไฟฟ้าได้ต่างกัน ตัวอย่างเช่น ลวดเหล็กนำไฟฟ้าได้น้อยกว่าทองแดง ที่มีความยาวและหนาเท่ากัน คุณสมบัติในการดูดซับไฟฟ้ามากกว่าการถ่ายโอน โอห์มเรียกมันว่าความต้านทาน ความต้านทานไฟฟ้าทำให้โลหะที่เหนี่ยวนำมีความร้อนขึ้น อิเล็กตรอนไหลผ่านเส้นโลหะ ระหว่างกระบวนการนั้นมันจะปะทะกับอนุมูลของโลหะ ยิ่งปะทะมากเท่าไหร่ อิเล็กตรอนจะผ่านไปได้น้อย จะถือว่าโลหะนั้นมีความต้านทานสูง การปะทะทุกครั้งทำให้อิเล็กตรอนช้าลง พวกมันสูญเสียพลังงานในรูปของความร้อน ถ้าใช้โลหะที่เหมาะสม เพียงลวดบางๆก็จะมีความร้อนสูงได้ด้วยเหตุนี้ ในหลอดไฟ คุณสมบัตินี้นำไปใช้ในการให้แสงสว่าง สูตรทางคณิตศาสตร์ที่โอห์มได้จากปรากฏการณ์นี้ เขาได้จากวิธีการทำงาน โอห์มจดทั้งหมดลงสมุดของเขา บันทึกความยาว เส้นผ่านศูนย์กลาง และชนิดของโลหะที่ใช้ หลายปีที่เขารวบรวมข้อมูล จนสามารถหาความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ และสร้างเป็นสูตร เขาพบว่าอัตราส่วนของปริมาณไฟฟ้ากับแรงเคลื่อนไฟฟ้าในโลหะแต่ละชนิดจะมีค่าคงที่ และค่าคงที่นี่ก็คือความต้านทานไฟฟ้า ทุกวันนี้สูตรที่เขาคิดค้นเรียกกันว่า กฎของโอห์ม นั่นก็คือความต้านทานเท่ากับแรงเคลื่อนของไฟฟ้าหารด้วยปริมาณไฟฟ้า เราเข้าใจความสัมพันธ์นี้ได้อย่างไร วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเทียบกับท่อน้ำ ปริมาณกระแสไฟฟ้าขึ้นอยู่กับจำนวนอิเล็กตรอนที่ไหลผ่านในช่วงเวลาหนึ่ง เปรียบได้กับปริมาณที่ไหลผ่านท่อ ยิ่งท่อมีความกว้างหรือลวดยิ่งมีความหนา น้ำก็ไหลผ่านได้มากขึ้น อิเล็กตรอนก็เช่นกัน ในตรงกันข้าม ความต่างศักย์หรือแรงเคลื่อนที่ไฟฟ้าจะขึ้นอยู่กับแรงดันน้ำในท่อ แรงดันน้ำต่ำเปรียบได้กับแรงเคลื่อนที่ไฟฟ้าต่ำ จะทำให้ปริมาณกระแสน้ำหรือกระแสไฟฟ้าลดลง และถ้ามีแรงดันสูงก็จะมีปริมาณมาก ในขณะเดียวกัน แม้จะมีแรงดันน้ำ แต่ปริมาณน้ำจะไหลผ่านท่อได้มากน้อยเท่าใดในช่วงเวลาหนึ่ง ขึ้นอยู่กับความกว้างของท่อ เช่นเดียวกับไฟฟ้าที่จะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น ความต้านทานไฟฟ้าเทียบได้กับหินปูนในท่อน้ำมันจะกันให้น้ำไหลช้าลงซึ่งก็คือลดปริมาณถ้าความต้านทานของตัวนำไฟฟ้ามีสูงกระแสไฟฟ้าจะผ่านได้น้อยแต่ถ้าความต้านทานต่ำกระแสไฟฟ้าผ่านได้มากปริมาณก็จะสูง เมื่อการทดลองไฟฟ้าสำเร็จโอมได้รับอนุญาตให้ลาพักผ่อนในฤดูร้อนปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เพื่อไปทำการค้นคว้าและเพื่อเยี่ยมน้องชายที่เบอร์ลิน ที่นั่นเองในปีต่อมาโอมในวัย สามสิบแปด ปีได้ตีพิมพ์ผลงานเป็นหนังสือชื่อการทดสอบวงจรไฟฟ้าด้วยหลักการคณิตศาสตร์ เกอออกซิโมนโอมรู้ว่าตนค้นพบสิ่งที่สั่นสะเทือนวงการแต่เขาไม่ได้มีชื่อเสียงในชั่วข้ามคืนตรงกันข้ามมหาวิทยาลัยในเยอรมนีต่างละเลยแม้เขาจะพยายามยื่นใบสมัครในตำแหน่งทางวิชาการ บรรดาศาสตราจารย์ไม่ทำอะไรนอกจากหัวเราะเยาะเย้ยทฤษฎีของเขา ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม หลังถูกปฏิเสธหลายครั้งเพียงเพราะเขาไม่เคยเขียนวิทยานิพนธ์ในที่สุดโอมได้เป็นอาจารย์ที่นูเรมเบิร์กโพลีเทคนิคและหกปีต่อมาได้เป็นผู้อำนวยการสถาบัน เขาเริ่มมีชื่อเสียงในเยอรมนีหลังจากนักฟิสิกส์ต่างชาติโดยเฉพาะในฝรั่งเศสและอังกฤษได้ทราบเกี่ยวกับความสำเร็จที่ถูกลืมของเขา เดือนมิถุนายน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งปรัสเซียในเบอร์ลินแต่งตั้งให้เขาเป็นสมาชิก สองปีต่อมาโอมได้รับรางวัลเหรียญคอพลีจากราชสมาคมแห่งกรุงลอนดอนซึ่งเทียบได้กับรางวัลโนเบลในปัจจุบัน บัดนี้ในวัย ห้าสิบสอง ปีเขาได้รับการยอมรับจากวงการวิทยาศาสตร์ แต่การค้นคว้าของโอมไม่ได้จำกัดอยู่แต่ไฟฟ้า ความสำเร็จที่ได้รับทำให้เขามีความมั่นใจในการสำรวจสาขาใหม่โดยเฉพาะเรื่องเสียง ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ เขาเขียนบทความชื่อนิยามของเสียงโดยทฤษฎีการผลิตสัญญาณเสียงและอุปกรณ์ผลิตเสียงอื่นๆซึ่งเป็นครั้งแรกที่อธิบายว่าเสียงดนตรีหนึ่งตัวโน้ตจะมีลักษณะรูปคลื่นเป็นคลื่นทรายซึ่งลักษณะรูปคลื่นของเสียงอื่นๆก็เกิดจากการรวมตัวกันของคลื่นทรายนี้ เสียงคลาริเนตแตกต่างจากเสียงเปียโนเพราะมีการรวมตัวของคลื่นทรายที่แตกต่างกัน ด้วยเหตุนี้จึงถือว่าโอมคือบิดาของระบบเสียงสมัยใหม่ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ โอห์มได้รับโอกาสเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยในที่สุดตามความฝันที่มีมานานในวัยเกือบ หกสิบ ปีและสุขภาพไม่สู้ดีนักเขาได้รับแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยมิวนิกแต่โอห์มอยู่ชื่นชมความสำเร็จที่มาช้านี้ได้ไม่นานนัก สี่ปีต่อมาวันที่ หก กรกฎาคม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ เกออร์กซีโมนโอห์มถึงแก่กรรมหลังเส้นเลือดในสมองแตกครั้งที่สองเขาถูกฝังที่สุสานโอลซัตเทิลของมิวนิก หลายปีหลังการเสียชีวิตโอห์มได้รับการยกย่องในทางวิทยาศาสตร์ซึ่งทำให้ชื่อของเขาเป็นอมตะ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ที่ประชุมสภาไฟฟ้าระหว่างประเทศในปารีสได้กำหนดระบบวัดหน่วยไฟฟ้า ตั้งแต่การใช้ชื่อแอมแปร์เป็นหน่วยวัดปริมาณไฟฟ้าและโวลต์เป็นหน่วยความต่างศักย์ไฟฟ้าหน่วยของความต้านทานไฟฟ้าใช้ชื่อโอห์มโดยมีสัญลักษณ์เป็นโอเมก้าตัวใหญ่ การค้นคว้าของเกออร์กซิโมนโอห์มเป็นที่จดจำจนปัจจุบัน กฎของโอห์มที่เกี่ยวกับแรงเคลื่อนที่ปริมาณและความต้านทานของไฟฟ้าถือเป็นหลักสำคัญของการคำนวณในวิศวกรรมไฟฟ้า ชีวิตประจำวันของเราซึ่งเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าก็เช่นกันเราจะไม่ได้รับความอบอุ่นและความสะดวกสบายถ้าไม่เป็นเพราะเกออร์กซิโมนโอห์มและผลงานของเขา